การแสดงทองกวาง
อยากจะเด็ด มาดม หน่อย เอื้อมมือค่อยๆก็เอื้อมไม่ถึง อยากจะแปลงร่างเป็นแมลง แปลงได้จะบินไปคลึง เคล้าเจ้า บัวตูมบัวบาน
มีการปรึกษากันเล็กน้อยนะคะ
เจ็บดวงใจเพราะคนใจร้ายทำลายรักเราเสียจน กลายโอ้ความรักที่สุดแสนหวานต้องกลับร้าวรานเพราะมีมารผจญสุดปัญญาก็ว่าคนจนต้องจากหน้ามนละเหมือนคนสิ้นใจมาสู่ขอก็ไม่พอมีทำงานทั้งปีระวังมีคู่เชยแต่โอ้เอ๋ยต้องกลับช้ำตรงหวังไว้ไม่สมผลมีเงินไม่พอพอตาใจร้ายและขายตั้งหลายหมื่นแม่ยายยิ้มชื่นผมสะอื้นช้ำสวง สิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่นแม่ยิ้มระรื่นคงกลืนลงคอคุณพ่อครับผมแย่ คุณแม่ครับผมจนสิบหมื่นคงเหลือทนไม่ขอดิ้นรนให้คนขายหมูกินกราบลาแล้วขอแจวลาจรไม่ขออ้อนวอนละขอบอนทั้งสิ้นหากเป็นเคยคนขายผมกินต้องตากแดดดินก็ถูกกินถึงตายหมดคนขายแม่ยายยังอยู่จะให้นาดูต้องไปแทบพ่อ ตา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ยิ้มดีๆนะยิ้มดีๆนะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้ยเฮ้อ เฮ้อ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้อ
เจ็บดวงใจเพราะคนใจร้ายทำลายรักเราเสียจนแหลกลานโอ้ความรักที่สุดแสนหวานต้องกลับร้าวรานเพราะมีมารประจนสุดปัญญาเพราะว่าผมจนต้องจากหน้ามนและเหมือนคนสิ้นใจมาสู่ขอเพราะเงินพอมีทำงานทั้งปีหวังมีคู่เชยแต่องเอ๋ยต้องกลับช้ำตรงมองไว้ไม่สมผมมีเงินไม่พอพ่อตาใจร้ายและขายตั้งหลายหมื่นแม่ยายยืนชื่นผมสะอื้นช้ำสวง สิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่นแม่ยิ้มระรื่นคงขึ้นลงคอ คุณพ่อครับผมแย่ คุณแม่ครับผมจนสิบหมื่นคงเหลือทนไม่ขอดิ้นรนให้คนขายลูกกินกราบลาแล้วขอเจราจรไม่ขออ้อนวอนและง้องอนทั้งสิ้นหากเป็นเคยคนขายผมกินต้องดำแดดดินเพราะถูกกินถึงตายหมดคนขายแม่ยายยังอยู่จะให้น่าดูต้องมีแทนพ่อตา
อุ้ยมีซบด้วย ครูเขียดตอนนี้แหละได้โอกาส
สักนิดนึงแหละสักนิดนึง อ่ะยอดเยี่ยมมากค่ะน้องๆทุกคนนะคะ
ครับสุดยอดมากเลยนะครับ
ช่วงนี้นะคะขอเรียนเชิญคุณครูผู้เกษียณอายุราชการทั้งสองท่านค่ะด้านบนเวทีนะคะเอาด้านบนหรือด้านล่างลูก
ด้านด้านบนนะ
ด้านบนเนาะ
ครับ
ท่าน พิทยาพรหิรัญพันธ์เรียนเชิญค่ะ ค่ะเดี๋ยวชุดต่อไปเรียนเชิญท่านคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ วันนี้น้องๆน่ารักมากๆเลยทีเดียวนะคะ ก็เรียกว่าเป็นครอบครัวพี่เขาใช่ไหมคะ
อ่าฮะมนรักสาธิต
คนรักสาธิต
<laughs>
คนรักพ่อขุน วันจันทร์ขอชุดนี้มานะคะ <laughs> น่ารักอ่ะน้องๆน่ารักทุกคนนะอ่ะเยี่ยมหน่อยค่ะเยี่ยมหน่อย เยี่ยมแล้วก็ต่อด้วย mini heart นะคะจะได้ครบหลักสูตรค่ะ
ครับ
เดี๋ยวม.ปลายต้องเปิดฟลอร์นะคะต้องเปิดฟลอร์ ค่ะต้องขอบคุณคุณครูนิสากรดีประเสริฐนะคะหัวหน้าสายชั้นม.ปลายค่ะเป็นแม่ทองกวาวนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวคุณครูทัศมามีของนะครับมาให้กับนักแสดงทุกท่านนะครับ
นักแสดงเดี๋ยวรอด้านบนเวทีก่อนนะคะพี่แหม่มขาเดี๋ยวมอบของเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูเบน